เพื่อนแล้วเก็บ
เรียน
หลาม
วันนี้นะทุกคนครับเราจะมาตะลุยโรงเรียนผีสิงกันนะบริ
เย้
เย้
โอ้ยมาถึงที่เจอผีแล้วตัวหนึ่งผีหัวโตด้วยเนี่ย
ว้าย
ว้ายโอ้ยนั่นเอเลี่ยนเพื่อนเราเอง
โอ้ยนี่ฉันเอง ไอ้ยถ้าอยู่มืดๆฉันจะเป็นยังไงวะเนี่ย
โอ้ไม่ต้องมืดๆหรอกอยู่ตอนเช้านี่ก็น่ากลัวเลยเนี่ย
ฉันจะเล่นงานพวกแกอยู่
เอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นเอเลี่ยนแค่ยืนเฉยๆก็น่ากลัวแล้ว
หลอกคนด้วยความหัวโต
โหยเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับเกมนี้น่าจะเป็นแบบเนื้อเรื่องนะเพราะว่ามันมี chapter 2ที่มาใหม่ด้วยแต่ว่าเราจะไปเล่น chapter แรกในคลิปนี้ก่อนนะเว้ย
โอเค
โอเคเลย
มาทุกคนมาเลยมา3คนตรงนี้อะไร
เฮ้ย ไอ้เจ้า กบแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนายเห็นสัตว์ประหลาดตรง
อะไร
chapter 2หรือเปล่านะ
เฮ้ย
โอ้โหนั่นคือสิ่งที่เราจะเจอใน chapter 2แล้วนะเหมือนหุ่นยนต์ปีศาจเลยนะ
ถ้าเป็นหุ่นยนต์ก็เริ่มไม่น่ากลัวแล้วอดิเพราะมันไม่ใช่ผีเว้ย
เออ
มาตรงนี้เลยเข้ามาใน3 player นี้นะคะเพื่อเล่นกัน3คนนะเข้ามาเลยพวกนาย
พวกนายทุกคนต้องระวังอย่ากรี๊ดนะเว้ยเดี๋ยวคนดูปวดหู
เอาล่ะทุกคนคลิปนี้ผมจะไม่เปิดเสียงเลยนะไม่ใส่เสียงเพลงนะคะจะฟังเสียงในเกมไปเลยอย่างเดียว
โอ้ยเสียงหลอนๆเลย
เออ
นี่เขาบอกว่าเกมเนี่ยมี jump scare นะครับ is bo space space bo sbo space sbo
ไป
<laughs> ภาษากบแล้วเนี่ย
ก็อันนี้คือเป็นเนื้อเรื่องนะคะผมประมาณอะไรตี 2ของทุกคืนนะ
ใช่ใช่ตี 2ทำไมก็ไม่รู้ว่าเจ้ากบมีคนมาซักผ้าหรือไงเนี่ย
เออ
เปเป็นคำเดียวคือ school โรงเรียนฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยโอ้ยทีนี้มันดูน่ากลัวมากเลยเราต้องหา manager room นะครับก็คือเป็นเหมือนห้องไอ้เนี่ยห้องผู้จัดการอะไรแบบนั้นนะ
โอ้ย
Find the manager room
โอ้ยเหมือนเราจะเข้าห้องไม่ได้นะเนี่ยเจ้ากบ
แม่มันยังให้เราเข้าไม่ได้นะครับนี่
โอ้
โอ้ตู้ซีฟ
ยโอ้ยเดินนำระวังเจอผีนะเว้ยว้าย
เฮ้ย เฮ้ยอะไร
มีใครไม่รู้ตรงกำแพงเมื่อกี้
โอ้ย
ว้ายตกใจหมดเลย
โอ้ย นี่มาถึง jump scare อะไรบ้างนึงนะเดี๋ยวดูดีอันนี้คืออะไรอ่ะ
โอ้ยอะไรเนี่ย มอสปีด
อีดู โอ้โหแค่นี้ให้เติมมา
เติมไว้วิ่งหนีโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย
เออ
มีรองเท้าวิ่งเร็วแบบนี้แสดงว่าต้องมีวิ่งหนีเข้าไม่ได้เลยว่ะตรงเนี้ย
ใช่ต้องไปอีกทางหนึ่ง
โอ้ยแสดงว่าเราต้องตามผีสินะเนี่ย
แป๊บนึงขอลดเสียงหน่อยนะคะพอดีว่าเสียงมันดังไปหน่อยนะคะผมประมาณนี้
มาเร็วจะเกือบ
โอ้เสียงดังมากทุกคนถ้าเกิดว่าดังมากขออภัยด้วยนะ
อ๋อตรงนี้คืออะไรเนี่ย
ด้านซ้ายนี้ โอ้โหดูคอนเทนเนอร์ไม่ใช่คอนเทนเนอร์ล็อกเกอร์
ผมไม่ตกใจแล้ว
โอ้โหไฟฉายก็ต้องซื้อเจ้ากบ
อะไรเนี่ย
โอ้ต้องซื้อด้วยนะครับไหนลองกดดูโอ้โห59 Robux แพงมากเลย
เฮ้ยนายไม่ซื้อเหรอจะเกือบ
ฉันไม่มี Robux แล้วฉันเสียไปกับเกมอื่นเยอะแล้วเดินมาทางนี้นะคะมันนี่เป็นคลาส B นะ
โอ้ไม่มีอ่ะตรงนี้ไม่ใช่อ่ะ
ห้องเรียน B โอเคข้ามไม่ได้
แล้วเราต้องไปทางไหนเนี่ย
เดินไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอ
โอ้ยส่วนอันนี้ห้องเรียนเปื้อนเลือดเจ้ากบ
ว้ายโอ้ย
โอ้ย
อะไร
โอ้โหใครวิ่งผ่านหน้ายายสปีด
โอ้ยจริงอ่ะโอ้ยเราต้องเดินไปพร้อมกันนะเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวแบบเซนเซอร์ผีมันจะมาไม่มองคนอื่นมองไม่เห็นน่ะนี่ทางนี้อันนี้เป็นอะไรอ๋อเป็นห้องยิมนะครับตรงนี้ไปได้ไหมโอเคไม่ได้เหมือนเดิมนั่นไงไม่ได้จะลืม
โอ้เจอแล้ว
เย
มาเลยทุกคน
้
อ้าวประตูมัน
อ้าว
อ้าว
ล็อกเราต้องไปหากุญแจสักที่หนึ่งที่ใดประมาณนั้น
อ้าว
รู้สึกเหมือนหันหลังไปแล้วจะเจอผีเลยอ่ะ
ไม่มีไม่มี
หันมาเถอะนะไม่เจอหรอก
เออไปได้ไปได้ทุกคนไปเลย
เลี้ยงหน้ากระดานทุกคนจะได้เจอผีพร้อมกัน
เออ
เออขี่เลี้ยวซ้ายไหม
เลี้ยวซ้ายเลี้ยว
ฉันว่าไปยิมก่อนดีกว่านะจะกบอยู่ใกล้สุดเลยอ่ะ
เออก็จริงนะ
ไปยิมก็ได้
มายิมมายิมโอ้ใครก็เตะฟุตบอลในตึกวะเนี่ย
มีอะไรไหม
เปิดได้ไหมไม่ได้นะครับทุกคนประตูนี้เหมือนจะไม่มีอะไรเลยว่ะพวกนาย
ใช่ไม่เห็นอะไรเลย
เลือดลืมนะครับเข้ามาดูซิ
มีเปล่า
โอ้ย
อะไรนี่โอ้ยเนี่ยกุญแจ
โอ้
ตั้งอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
เออ
ไอ้เล่นในถืออะไรมาอ่านว่าอะไรนะเดี๋ยวดูซิ
เออ It is not a school
เอ้า เขาบอกว่านี่ไม่ใช่โรงเรียนนะแล้วเราอยู่ที่ไหนมันเหมือนโรงเรียนมากเลยนะ
เออนั่นดิ
โอเคหยิบกุญแจมาแล้วพวกนายไปเตรียมตัวไปกันเลยสัญชาตญาณฉันมันบอกว่าพอเรามีอะไรคืบหน้าใช่ไหมผีมันจะเริ่มหลอกแล้วเว้ย
ฉันก็เชื่ออย่างนั้นเจ้ากบ
มาดูซิว่าด้านในจะมีอะไรมีผอ.อยู่ไหม แบบนี้ไขมาแล้วโอ้ยเดี๋ยวตรงนี้คืออ๋อของเติมมันเดิมโอ้โห
ไงมั่ง เอาไฟฉายไง ของซื้อแล้วนี่บอกอะไรเนี่ย ให้ไปหาบีคาร์ด
เขาให้เราเดินวนอยู่นั่นแหละเมื่อไหร่จะเจอผีจังๆเนี่ย
ห้องเรียน โอ้ฉันเจอไปแล้วไงยายสปีดอ่ะ
เออแต่ฉันไม่เจอเลยไอ้พวกนายเดินนำไปเลยไปคลาส B ห้อง B นะมันอยู่ข้างห้องเรียนมั้งถ้าจำไม่ผิดนะแบบนี้คือมันเล็กมากนะครับแต่ว่ามันให้เราเดินไปเดินมา
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เนี่ย
<laughs>
เปิดเลย
โอ้ยเปิดไปเจอผีเจ้ากบสู้ๆ
มีผีเปล่า สู้ๆนะจะเกิบ
เปิดแล้วเรียบร้อยโอ้โหดูห้องเรียนนะครับดูซิ
เข้ามาเลย
อ๋อหา gym key เว้ย นี่ไงเจอแล้ว
ฉลาม9 ลบ 2 คูณ 3เท่ากับ
9 ลบ 2เท่ากับ21คูณ3เท่ากับ2เป็นไงแล้วก็ตอบ1
โอ้โห โรงเรียนฉลามนี่สอนไม่ได้คุณภาพเลย
ห่วยมากเลยอ่ะ
โอ้ยไม่ถูกกันแล้วเนี่ย
ถูกก็แปลกแล้ว
ไอ้เรียนต่อว่าอะไรโรงเรียนนายเพอสอนดี
ตอบ1อ่ะ
โอ้ย
เจ๊
<laughs>
ให้บรรยากาศไม่จะเจอผีแต่ว่าก็ไม่เจอสักทีเลยนะเนี่ย
ใช่
เป็นเกมผีที่เจอกุญแจเยอะกว่าผีอ่ะมาเปิดเลยทุกคนกุญแจยิมตรงนี้
เปิดเลย เฮ้ย
โอ้
โอ้โหมืดมาก
ย
โอ้สวยไปเลยน่ากลัวนะทุกคนนี่เล่นนำไปเลยดินำไป
เฮ้ยฉลามนำไม่ได้หรอน้ำดีฉลามนายน้ำดี
นำไปเลยเอเลี่ยน โอ้ยได้เดี๋ยวฉันเดินถอยหลังให้เอา
โอ้โห
อ๋อ
มองไปด้านหน้าเลยจะได้เจอผีด้วยกันถ้าเกิดมีอ้าว
โอ้ย
อ้าว
เขาบอกว่าเราอยู่ใน safe zone นะครับ monster จะไม่โจมตีพวกเราเว้ย
โอ้ย
Run away from school
เขามีให้เราเลือกว่าเราจะทำยังไง explore สำรวจโรงเรียนหรือว่า run away from school หนีออกจากโรงเรียนน่ะ
แล้วใครเลือกหนีออกจากโรงเรียน
ฉันว่าหนีก็ดีนะ อ๋อฉันเลือกอ่ะฉันเผลอไปกดน่ะ
เอาแล้วมันเลือกไปแล้วอะ
เออนายไม่รอคนอื่นเลือกกันแหละ หาประตูออกได้เลย
โอ้ย
ไป
โอ้โหนี่ไง
ไป อ้าว
โอ้ยอ้าววาม
มาแล้ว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 
โอ้ยผีสุดสมจริง
ไอ้หนีสิหนีหนีพวกเรา
อยู่ทำไมเล่า
ไปหาประตูทางออกหาประตูทางออกอย่าบอกนะเกมมีแค่นี้
นั่นดิ
แน่โอ้โห
ผมไม่น่ากลัวเลย
รูปร่างเหมือนเขาวงกตเลยอ้าวเจ้ากบไปไหนแล้วอ่ะ
ฉันเดินมาทางไหนไม่รู้
ไปทางนั้นแหละถูกแล้วฉลามเว้ย เราโดนขังแล้ว
อ๋อประตูล็อกตรงนี้มันจะเจอประตูแล้วแต่ประตูล็อกแม้ต้องหากุญแจอ๋อต้องมีกุญแจด้วย
ผีมันอยู่นี่
ฉลามเราถูกขังแล้ว ไอ้ฉลาม
ไอเลี่ยน
เสียงโหยหวนพวกนาย
โอ้ยฉันเจอกุญแจแล้วอ่ะพวกนาย
ไปเปิดประตูได้เลย
โอ้และเอเลี่ยนตายไปเลย
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ฉลามตามมา
ใช่จะตายไปเลย
ตามมา ไอ้เล่นนายคือตายแล้วเกิดใหม่ไม่ได้หรอ
ไม่ได้
นี่เปิดตรงนี้เปิดตรงนี้
นี่แน่
จะผิดหวังมากถ้าเกมมีแค่นี้จะผิดหวังที่สุดถ้าเกมมีแค่นี้นะครับ
เจอ
ไอ้นี่ถูกโอ้โหมีอีกเหรอเปิดอ๋อให้เราเปิดล็อกเกอร์ไว้ นี่อ๋อ
อ๋อกดคลิกได้เลยนี่นะ
เปิดล็อกเกอร์เพื่อหากุญแจนะครับจะมีผีในตู้ไหมเนี่ยไม่น่ามี
โอ้ยอย่าพูดสิรู้สึกกังวลเลยเนี่ย
โอ้ย เจอแล้วเจอแล้วนี่เปิดประตูเลย
ว้าย
อ๋อมี puzzle ให้เราได้เล่นด้วยตรงเนี้ย
puzzle อะไรเนี่ย
อ๋อต่อกันที่เป็นสีเขียวให้หมดไปโอ้โหง่ายมาก
อ๋อ
นี่ไง นี่ไงเรียบร้อย เสียงเพลงนี่ก็โหเสียบหูเหลือเกินนี่โอเคแล้วไงต่อทุกคนกดตรงนี้ใช่ไหม อ๋อมีกุญแจตรงนี้ออกมา
นี่เรียกว่า puzzle ได้จริงอ่ะเนี่ย
เก็บกุญแจตรงนี้มาเอเลี่ยนไหนไม่ได้อยู่เพราะเราในเสียดายมาก
นี่มันเกมเรียงเส้นชัดๆเลยเนี่ย
อ่ะเปิดเลยดี
ฉันอยากอยู่ในเหตุการณ์มากเลย
เอาเราจบแล้วเราได้
อ้าว
good ending ว่ะ
เอ้า
เนี่ย
เฮ้ย
ให้จบอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยแสดงว่าถ้าเราสำรวจโรงเรียนเราอาจจะได้ bad ending กันเลย
เออ
แต่ผีไม่ได้มีความน่ากลัวโหวันนี้อุตส่าห์เตรียมคอมาอย่างดีเผื่อกี้เลยเนี่ย
ฉันว่านะผีไม่เหมือนผีอ่ะเหมือนฆาตกรโรคจิตมากกว่าเว้ย
ใช่
เอาเป็นว่าทุกคนไปแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้และก็อยากได้อิโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียง35 บาทเท่านั้น
เอาฉันเป็นผียังน่ากลัวกว่าอีกฉันพูดตรงๆ
<laughs>